ช่วงครึ่งหลังเมษายนมีเรื่องความร้อนให้เราต้องเฝ้าระวังอันตรายต่อสุขภาพอย่างมาก อย่างในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน คุณว่าจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดหรือเปล่า
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับผม แซค ธนินวัฒน์ พัฒนวิรคุณ จากที่ผ่านมามักเข้าใจกันว่า ยี่สิบเจ็ด เมษายนของทุกปีจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดของไทย แล้วคุณผู้ชมว่าปีนี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ด้วยการหมุนและการเอียงของแกนโลกทำให้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน แสงอาทิตย์ตั้งฉากตอนเที่ยงวัน จะมาตั้งตระหง่านอยู่กลางศีรษะคนกรุงเทพมหานครพอดี จึงทำให้เข้าใจไปได้ว่า ยี่สิบเจ็ด เมษายนจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดของไทย โดยอิงจากคนกรุงเทพไปด้วยทว่าแต่ละปีมักมีตัวแปรมาช่วยลดร้อนให้ ดังเช่นปีนี้ อากาศช่วงครึ่งหลังเมษายน จะมีความแปรปรวนด้วยการมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่มากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกการมีฝนและเมฆปกคลุมบนท้องฟ้า จึงอาจทำให้ความร้อนสะสมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนมีน้อยลงก็ได้ จึงชัดเจน แม้จะยังคงได้รับแสงอาทิตย์สาดลงมาแบบเต็มๆ แต่จุดเจอร้อนสุดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนปีนี้ ก็น่าจะไม่เกินพิกัดไปมาก หรือแม้แต่กรุงเทพ โซนรับแสงอาทิตย์ตั้งฉาก อุณหภูมิสูงสุดก็น่าจะอยู่ใกล้เคียงค่าเฉลี่ยยิ่งหลังจากนี้ หากยังมีฝนตกเพิ่มอีก อุณหภูมิก็แทบจะไม่สูงไปกว่าที่คาดการณ์นี้ก็ได้อย่างไรก็ตามก็ยังต้องระวังเพราะสถิติในรอบ เจ็ดสิบ กว่าปีที่ผ่านมาช่วงร้อนสุดของแต่ละภาคมักเกิดในช่วงครึ่งหลังเมษายนเป็นต้นไป แม้ ยี่สิบเจ็ด เมษายนอาจไม่ใช่วันที่ร้อนที่สุดแล้วก็ตาม นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของอากาศในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก สามร้อยสิบ องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว